สวัสดีค่ะก่อนนี้
ไม่เห็นหวัดดีเลยล่ะลงข้าว
ไม่ยอมหวัดดีเลยเว้ย
ไม่ได้บอกเขาหวัดดี
เห็นหวัดดีก็ล่ะ
ไม่ยอมหวัดดีเลย
โอ้ยดีมาก
อุ้ยเงินนี่นะอย่าไปหยิบของมันนะ
เหรอ
มันนอนกอดของมันแน่นเลยอย่าไปหยิบของมันแต่ถ้าบอกไปเซเว่นดิมันคาบเงินเดินเลยหน้าเลยตา
ห่วง ห่วงมากเลยอ่ะ
เหรอ
พี่เห็นแล้วพี่จะ
หรือว่า
โอ้โ
หัวเราะ
โอ้
แล้วค่าขนมเสร็จเดินกลับด้วย
ห
ลูกปิดเทอมเลยแบบแฉะอีกแล้วปล่อยตัว
ใช่ไหม
เจ็บมือเลยนั่นน่ะ
อีกแล้ว เนี่ยพอเปิดเทอมปุ๊บก็จะ ดูแลตัวเอง
จ้าโชคดีใจดีค่ะลูกไม่เอา
จะเอาเงินไปทำอะไรกัน
ไปซื้อขนมที่เซเว่น
ลวงข้าวเอาเงินไปทำอะไร
พ่อเงินทำอะไรลูกนี่อย่าเพิ่งยายอย่าเพิ่งเล่นใช่ไหม
ลองเอาแบงค์500กับแบงค์100ดิมันจะเอาแบงค์ไหน
ยาย แล้วระหว่างสองแบงค์นี้นะลุงจะเอาแบงค์ไหนลูกสองแบงค์นี้
ลองดู ดูดิมันจะเอาแบงค์ไหนดูดิ
ปิ๊ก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 
จะเอาแบงค์ไหนดูดิแบงค์500หรือแบงค์100ไปดิ
จะแบงค์ไหน
เออเห็นไหมมันเอาแบงค์ใหญ่
ถ้าแบงค์พันกับแบงค์500มันทิ้งแบงค์500มันเอาแบงค์พัน ขอได้ไหมคะลูกขอ
ไม่ขอได้ไหมแล้วลองเอาแบงค์พันนี่แบงค์พันไหม
แบงค์พันอีกแล้ว
แบงค์พันใช่ว่าระหว่างแบงค์พันกับแบงค์ร้อยลงข้าวจะเอาไหนลูกเอาแบงค์เล็กแบงค์ใหญ่ลูก
1 2 3 4 5เงินเยอะจริงๆเลยมันจะเอาแบงค์ไหนวะ
สามแบงค์เนี่ยลูกจะเอาแบงค์ไหนลูกระหว่างแบงค์สามแบงค์เนี่ยลูก ลงข้าวจะเอาแบงค์ไหนอันไหนเงินเยอะอันไหนเงินเยอะลูกลองดูดิอันไหนเงินเยอะ อันไหนเงินเยอะลูก เอาแบงค์พันเหรอไม่เอาแบงค์500เหรอ
แย่งเลย
เราแยกเปลี่ยนตำแหน่งกัน
แย่งเลย แย่งเลย แย่งเลยแย่งเลยแย่งเลยให้ตายไปเลย มันไม่ปากกัดขอเลยแบงค์พันเอาดีนักแหละได้กินขนมห่อเดียวถ้าสวัสดีค่ะค่าแบงค์อะไรลูกค่าแบงค์อะไร ไอ้เอาแบงค์500สวัสดีค่ะก่อนลูก
เอาแบงค์ร้อยเลยแบงค์ร้อยเอาไหม
เนี่ยจะขโมยไอ้คนนี้จะขโมย